ก็ล็อกคี โอ้คือจะน่าแย่คือจะน่าแย่ ให้วันละพุทธ ก็เอาแต่เดนะ <laughs> โอ้ แล้วเนาะแกโคบาเนาะ เขียวเลยกว่ากันเนาะมาแต่ยังไงกันยะ ขอพระเจ้าเลิกล็อกคีเนาะ ผัดโดดป่ะมันเกลือชาเนี่ยเท่าไหร่ โอ้ทีมเนี่ยผัดโดเนอะ
Pulling out the coupe at the lot. Told fuck twelve, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick.
แล้วกว่ากันเนาะ โอ้ พาชมพาชม โอ้ก็ล็อกคี โอ้คือจะน่าแย่ แกโควาเนาะ ก็ล็อกคีเนาะ โอ้กระปลื้อเนอะ แสงสะท้อนนะไอ้พลาวเนาะ ฟ้าก่อนนะหิวกว่าก่อนเนาะ ไอ้โควาเนาะโอ้คือจะน่าแย่ แกได้ล่าก่อนมันกุ้ยล่าแกอะไรสิยอเนาะพี่ งออะไร ปะทูปะทูหมูทูเนาะเซเนาะ โอ้กว่าทีมแล้วแล้วมาแต่ยังไงเนาะมาทิวยะเนาะ โอ้ทิวยะ ทีเดดูยะ โอ้ตอนเลยถ้าคือยะ แล้วก็ว่าเนาะ โลพาชมเนาะ แล้วก็เจอเล่นเนาะ แล้วก็เจอเล่นเนาะ แก นึกกันเนาะ ก็เลิกแกพระเจ้าทันใจเนาะแล้วก็เลยทับบุ ตอนเลิกแก โจมหาลัยเนาะ ก็มมรเนาะ เอ๊ะมจร <laughs> งง นอนแล้ววะให้เราว่ายีเลย โลพาชมเนาะตอนเลิกแก ร้านอาหารเนาะ เฮลเฮลเซเนาะ สมมติก็เราว่าเฮลเนาะเนาะ โลพาชมเนาะ เรียกว่าว่าเนาะ โอ้บรรยากาศตักคือเซวาวอะไรเนี่ย ว่าไหนว่าคือจะไหนเนี่ย เรียกว่าว่าเนาะ เออบ่ดอกเตะโจลซอเตะตึกใหม่เนาะ ความไปเนาะ อ๋อ คือเตะตึกเตะมหาลัยละซอบ่เนาะเตะทอด้วยเตะโดด้วยเนาะ แล้วว่าว่าเนาะ โอ้ลูกเครือเนี่ยเดี๋ยวดู ตลอดแกโจเนาะ บาลีสาธิตศึกษานะ หนึ่งความพิชาเนาะแล้วเราตับบุญเนาะ ความพิชาเนาะแล้วความพิชา โอ้คือจะได้ตะเลิกแกแค่เนาะ ตะคือเยอะเลย เลยแล้วตับบุญเนาะ แล้วก็บาราที่เนาะแล้วก็ มันมาจะอะไรโอ้เลยตักแล้วคือจะได้เยอะ ถ้าบาราที่เนาะมาจะอะไร โอ้คือจะได้ ให้ว่าเราพูดคลิกจะนะ ฮ่า โอ้เกลียซื่อจานะ โอ้ตะกูคุบรุปเรบละ โอเค มุกช่วยพระเจ้าทันใจไม่ว่านะแกพระเจ้าเก้าตื้อเนาะ ให้หาเซเนาะโอ้คือจะไหนให้ก็ตะปูทักลิจะไหนอ่ะ โอ้ก็ แม่ก็ลักที จะไหนอ่ะ ว่าแเลยซื้อจะไหนเนี่ย อะไรตุพะคารวะให้กันเรียนเนาะ แต่โอ้บุษาเนาะ โอ้จะไหนให้หาเซเนาะ เกี่ยวอะไรกว่านะเลยวิหารเลยเลยแบบบาทเนาะ คือจะไหนเนี่ย แกดอกโควาเนาะ แล้วก็คือคนเนาะ ก็เอาแต่เดนะ <laughs> ตึกคือกล่าวคือ มีความว่าดีหลับเลีย ความประวัติเนาะ ก็นั่นเนาะ
รองเท้าแกเป็นรองเท้าหนังเลยนะ น้ำตาลอ่ะ
โอ้บัวแล้วนะที่กว้างกันนะเนาะ
แขวนคอไปด้วยเปล่า
ประวัติเนาะ ภาวะเนาะ โดนบุบแล้วเนาะ อืมโอ้ดอกก็ไหลเนาะผ้าใบอ่ะ เออตอนเลยถ้าคือ แกเคลเนาะโอ้ดอก ตุพาคารวะชิเนาะ นักศึกษาเนาะ ให้กินเหลียวบุษา ตอบจ้าสาวเตที่เนาะเยอะๆเนาะ โอ้ตุพาให้กินเนาะ ตอนนี้วานเลยที่ยังเนาะ ให้กินให้กิน ก็แล้วเดี๋ยวฉันไอติมนี่เนาะ ตะก็กล้วยเลยว่าฉันนี่คืออย่างเนาะ แล้วก็ว่าเนาะ แล้วแกวิหาผัดโดพระเจ้าผัดโดเนาะแล้วก็ตาปูเนาะ เออคืนนี้ว่าเนาะสามโมงสามโมงแรกเนาะ ตะกุมเนาะแย่ แล้วก็ว่าเนาะ เออโอ้ดอก พระ พายกิริวะเนาะ คือสอกคำบอ ก็วิหารแค่เนาะผัดโดผัดทอเนาะ โอ้คือชนะเยอะ ก็เลยตักคือเยอะ โอ้ผัดโดเนาะ แต่สักว่าเนาะมันจะยังไง โอ้ผัดโดผัดทอ คือชนะคือชนะแล้วความจ้าเนาะมันจะยังไง เสื้อจื้อเนาะ ทำแล้วดอก วิชานี่ตักพอเนาะ โอ้เกลียซื้อเยอะ ความยานะ โอ้คือจะน่าเนี่ย อัตเรงามมาบูไม่มีกันเนี่ยที่ยังวัน ว่าเนาะโอ้ คือจะน่าเนี่ย เกลียซื้อคือซื้อเนาะ โอ้คือจะน่าพระเจ้าพันโดเนาะ ไปหาให้บาลเซเนาะ คือจะน่า โอ้เรามาบูชุยเจเนาะ โอ้คือจะน่าเนี่ย บูชุยเจเนาะ แล้วเนาะแกโคบาเนาะ เขียวเลยกว่ากันเนาะมาแต่ยังไงกันยะ โคบาเนาะ เลยกว่ากันเนาะ เออกว่าลักทีเนาะ ผัดทอ พอดพอดเนาะ โอ้ผัดทอผัดโด วิหารผัดทอผัดโดนะ ควาพระเจ้าเลิกลักทีเนาะ ผัดโดป่ามกดไทยน่ะเนาะควาพยา โอ้ผัดโด แล้วกว่าเนาะถ้าเกิดรถเนาะมันอะไร โอ้ผัดทอ แล้วก็ก็นะ เออตาโก มุนายะ เซนารี ตาโกมุนอแหละ โอ้โอ้ดอโพเนาะเนาะ น้ำพิราบเนาะ แล้วก็ยานะ ว้าโทษดูนะโทษดูโทษดูอ๋อคือไอ้ชาเนี่ยโทษอะไรว่าน่ะไม่บุนะซูมกว่าซูมกว่าได้เนาะโอ้คือไอ้ชาเนอะกอแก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 ะใช่ไหมโอ้คือจะนายโควาโควาอากาศเลยก็เลยสัตถุมาเมียสิญญาวเนาะกว่าปีเนาะโอ้ทีมแล้วแล้วเนาะกว่าปีเนาะมาทีมแล้วแล้วทิวยะโอ้ทีมแล้วผัดโดเนอะกว่าปีได้โอ้โอ้ทีดอดูเนาะทีบูบูแหละทีเยอะบ้าเนาะโอ้ทีชื่อเยอะโอ้ดญาพอยกว่าปีเนาะก็นั่นเนาะโอ้ดญาพอบ่มัวญาพอบ่นี่ญาพอบ่เนาะโอ้ที่ชื่อเยอะมากเลยโอ้จะนายทีมเลยทีโอ้บูบูเลยเนาะทีโนเกได้เนาะกว่าแล้วกว่าเนาะโอ้คือจะนายโอ้ดโทมีโดดก็คือจะนายตามูมันเนาะก็โอ้ดก็ลาวามาให้โดดก็ก็ลาวาไม่เท่าแต่อ๋อแกนั่นกันเนาะแกทะเลกูเนาะกูเจ้านายไฟเหนืออ๋อโอ้ดอกข้อปฏิบัติยังไงไหมอืมแล้วก็ว่าเล่นปลาเนาะมามาตียังไงวิดีโอเลยคลิปเลยทอดเจเนาะกว่าเบื่อเนาะ <laughs> อ๋อกว่าเปียเนาะโควาโควาเนาะโควาโคบอโอ้ตะโกมันเนาะแย่ก็ดูดอกคือจะไหนตะโกด้วย ความกันเนาะ โอ้ ผัดดผัดทอเนาะ จะนะแยะ จะนะจะนะ เฮฮะเฮบาราเซเนาะ โลพาชมเนาะ <laughs> ว่าตะโกย กล้องว่าก้มน้อยละ กว่ากันเนาะ โอ้ลังจะนะจะนะ โอ้ ลังจะนะ มีจะนะแยะ มึงก็ไปหาหาเนาะ กว่านะพระเจ้าเกาตื้อเกวิหาพาโดเนาะแต่โควาเนาะ หากว่าคือตาเล็บชาบุเนาะ จะเราจะเลยแต่คอมเมนต์ให้ผู้คุยแต่ละเสเนาะ เลยใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะ เดี๋ยว ไลน์นี่อยากจะเนาะ พอเมื่อสันที่เลยตะมูตะกอที่ได้แหละแชร์เยเนาะ แชร์เสเนาะ แชร์ที่กว่าตะมูตะกอเสเนาะ มาดถ้า อี พี วิดีโอตั้งเลยเด้อมาดไม่ไปเจเนาะ ตัวโน้ตแต่ อี พี หน้าเนาะ มีจะเราจะเลยแหละไม่สันเลยเมื่อหาเลยหรอแถวๆเลยกี่แม่เนาะตียี่บ้านเนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปผู้คุยเซเนาะจะเราจะเลย โอ้ก็ละคี โอ้เคลฟาโดเนาะ ตัดเลยว่าตัดเลยทัก ทักเคลียทักคือเย โอ้ก็ละคีเนาะ โอ้ดมารีทีเนาะโอ้คือจะไหนเย มุกกูก็ตักกูจะไหน เออมีแต่ม้อยเนาะตอนนู้นสัตว์เลย อี พี หน้าเนาะ ครับผม สาวเนาะแชร์ได้เยอะ แชร์ได้มุดก่อนเซเนาะที่เลย ที่เฮหาจะหลับมาจะหลับใช่เออแต่ม้อยเนาะครับผมสวัสดีครับผม